เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม
ช่วงแรกเรามาเล่นเกมกันอะไรดี ง่าย
ง่ายๆเลยครับ วันนี้ครับเราพูดถึงความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศชิลีครับครบรอบกี่ปีครับ
ๆครับ ทางการทูตนะ ครบรอบ
โอ้ไม่มีใครรู้เลย
โอ้โห ตื่นเต้นมากเงียบกริบเลยครับ
สี่สิบหก ปีถูกต้องครับนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่คำถามที่เราจะมอบรางวัลกันขอบคุณมากครับ แต่อยากจะรู้ว่าที่พูดไปเนี่ยมีใคร จับใจความที่พี่โอ๊ตแล้วก็ผมนะครับได้พูดไปไหมนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและก็ชิลีดำเนินมาปีนี้เป็นปีที่ สี่สิบหก ครับ
ครับ
แต่
จะถามว่า
คำถามอยู่ตรงนี้ครับคำถามนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยแล้วก็ชิลีเนี่ยนะครับ เริ่มมามีมา สี่สิบหก ปี เริ่มตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกสอง ครับอ่ะ
แล้วแล้วคำถามจะอยู่ตรงไหนครับ
คำถามอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
เริ่มมา สี่สิบหก ปีอ่ะมีมา สี่สิบหก ปี เพราะฉะนั้นครับ ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและชิลีเริ่มต้นตั้งแต่ปีพศอะไรครับ โอ้โหง่ายมากๆเออ
ยากมากกำลังกดเครื่องคิดเลขกันใหญ่เลยนะครับ อ่ะใครจะตอบได้เชิญนะครับ
เอาใครตอบ ตอบเชิญด้านนี้ครับ
ใครครับ ออกมาเลยครับ มาเลยครับ ใครมาอ่า
คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องได้หมดเลยนะครับตรงนี้ไม่ปิดกั้นครับ
มาเลยครับ
ที่ว่า สี่สิบหก ปีเนี่ย เริ่มตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกสอง แล้วถ้าแปลงเป็นปีพุทธศักราชจะเป็นปีพศอะไรครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึง
เออวัดชื่อน้องอะไรครับ
น้องอะไรครับ น้องเน็ตมา TK park บ่อยไหมครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ครับ ถูกต้องไหมครับพี่โอ๊ต
ถูกต้องคร
ถูกัต้องอ่ะ
บเย้ ขอเชิญมอบของรับของรางวัลด้านข้างเลยนะครับผม
อีกคำถามหนึ่งพี่โอ๊ต
คำถามยากเนาะ
ยากมากเลยเมื่อกี้พี่โอ๊ตพูดถึงวันชาติชิลีอ๋อ
ยากมากเลย เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่กี่วัน
ใช่แล้ว
นี่ใบแล้วนะเพิ่งเพิ่งผ่านไปเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ
ต้องถูกต้อง
ใครบอกได้ไหมครับว่าวันชาติชิลีคือวันที่เท่าไหร่ครับ
อ่าวันชาติชิลีครับ
วันชาติชิลีครับ
ใครตอบได้ยกมือเลยครับเชิญเลยครับ
มาแล้วนะครับหนึ่งคน โอเคมาทักทายกันหน่อยดีกว่าชื่อน้องอะไรครับ น้องโมกี่ขวบแล้วลูก แปดขวบป
เรียนโรงเรียนอะไรครับ ใกล้ๆนี่เลย
เอาล่ะเรามาถามว่า วันชาติชิลีคือวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ สิบแปด กันยายน eighteen September เย้ถูกต้องครับเย้
เก่งมากๆเลยรับของรางวัลเลยครับ
รับของรางวัลครับ เก่งนะเนี่ย นอกจากจะมีความรู้แล้วต้องไวด้วยเพราะต้องวิ่ง
ใช่แล้วนะครับเห็นไหมเด็กๆใน TK Park เก่งมากเราไม่ต้องใบ้อะไรเลย
ใช่ครับ การเรียนรู้เนี่ยมันหาสามารถหาได้อยู่รอบๆตัวเรา โดยเฉพาะยิ่งการอ่านที่เราสนับสนุนให้อ่านนะเวลาเรามีบอร์ดมีอะไรเราก็เก็บเป็นความรู้ให้กับตัวเรา
ได้แล้วครับ ครับผม ต้องครับนะความรู้เนี่ยไม่ได้หนีหายไปไหนนะครับจะตกอยู่กับตัวเราตลอดไปนั่นเองครับ
ถูกต้องครับผม ข้อต่อไป
ครับ
ถ้าอ่านก็จะรู้
ครับ
ถ้าไม่อ่านก็คงไม่รู้ใช่ไหมถูกต้องครับ
ใช่ครับ
บอกแล้วว่าเรามีบอร์ดแอบมาวางไว้ตรงนี้แล้ว
ใช่ถ้าอ่านจะรู้ถ้าดูจะเห็นด้วย
ใช่ครับคำถามครับคำถาม
ครับ คำถามครับพี่โอ๊ต
เราจะถามว่า
ถามว่าถามว่า
เมืองหลวง
อืม
ของประเทศ ชิลี ชื่อว่าเมืองอะไรครับ
มีมีตัวช่วยไหมโอ้มีต่อไปมาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย
โอ้ มาเลยค่ะ มาแล้วครับ
มาแล้วนี่โอ้โหไม่ต้องมี
หันหน้าไปทางนี้นิดนึงครับ
choice
เออเก่งจริงๆนะสัมภาษณ์หน่อยนะครับดีกว่า
no choice no stand in
ครับผม ชื่ออะไรครับ น้องย่ากี่ขวบแล้วครับ ใกล้ๆหน่อยครับสิบเอ็ดขวบนะครับผม มา TK Park บ่อยไหม บ่อยใช่ไหมครับดีจริงๆนะ
นะ
เป็นผู้ใช้บริการขาประจำของเรานั่นเอง เอาล่ะ มาทวนที่คำถามครับถามว่าเมืองหลวงหรือว่า
ครับ
Capital City ของ ประเทศชิลี คือประเทศอะไรครับ ใกล้ๆไมค์หน่อย ดังๆครับดังๆ
ไม่ได้ยินต้องดังๆ
ครั้งหนึ่งครับ
นะ
ถูกต้องครั
ถูกต้องครับเก่งมากเลยเดี๋ยวขอเดี๋ยวสัมภาษณ์เพิ่มอีกนิดนึงทราบข้อมูลนี้มาจากไหนครับ
บ
เคยได้ยินใครคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครู คุณครูอ้าวนะครับนี่ก็เป็นอีกการเรียนรู้หนึ่งครับนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยเชิญรับรางวัล
อ่าเชิญครับของครับของรางวัลเลยครับปรบมือให้ด้วยคร
เห็นไหมครับ เห็นไหมคัรับรางวัลรางวัลแห่งการเรียนรู้ก็จะเป็นอย่างนี้นี่เองครับ
บ โอ้เก่งนะ เมื่อเราเรียนเรารู้อยากเก็บงำความรู้ไว้นะ
ครับ
สามารถมาแสดงออกได้อีกครับ
ใช่ครับผมจะบอกว่าเป็นประโยชน์มากถ้าเราเก็บความรู้ไว้เยอะๆนะครับวันนี้ได้นำมาใช้แน่
ในช่วงสุดท้ายนะครับถ้างั้นเดี๋ยวอยากจะให้ คุณฟิลิเป้นะครับกล่าวอะไรถึงชาวไทยบ้างนะครับ
Thank you very much, all of you, for participating. Thank you very much, all of you, for participating in this contest. Thank you, and thank Uh, we are very happy to have the opportunity to do this kind of activities in T K Park. Uh, we are thankful to T K Park and all the staff of this uh, wonderful library. And we hope to see you soon again, and to and that you have learned at least a little bit about our country, about Chile. Thank you very much.
ครับผมขอเสียงปรบมือครับ
ครับผม ก็พวกเราทุกคนก็เชื่ออย่างยิ่งว่าน้องๆก็คงที่จะเรียนรู้ประเทศชิลีมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอย่างที่มิสเตอร์เดียสหวังว่าจะให้เป็นดังนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับผมเราก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มีความสัมพันธ์อันดีกันต่อไปนะครับผมตอนในท้ายที่สุดนี้นะครับในนามของสำนักงานอุทยานการเรียนรู้
ครับผม
TK Park นะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยกระทรวงการต่างประเทศและสถานเอ่อเอกอัครราชทูตชิลีประจำประเทศไทยนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้รวมไปถึงตัวแทนจากสถานเอกอัครราชทูตชิลีประจำประเทศไทยทั้งสองท่านนะครับขอเสียงปรบมือให้กับมิสเตอร์แอนเดรสอากิล่าและมิสเตอร์ฟิลิเป้โอเรยาน่าครับ Thank you very much. โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับเราก็จะดำเนินไปทั้งสี่ฐานอยู่อีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมในจุดไหนนะครับก็สามารถร่วมกิจกรรมกับเราได้รวมไปถึงทั้งสองท่านนะครับยังคอยให้
ครับผม ครับ ยังอยู่กับเราที่นี่ครับคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับประเทศชิลี
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็คอยตอบคำถามนะครับให้กับพวกเราได้รับรู้กันว่าประเทศชิลีมีอะไรที่น่าสนใจเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งได้มีโอกาสไปที่นั่น
ใช่ครับ รวมไปถึงใครอยากรู้จากประเทศชิลีมากยิ่งขึ้นนะครับก็มีเอกสารนะครับของประเทศชิลีนะครับให้ทุกท่านนะครับได้รับไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับได้นะครับบริเวณด้านหน้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ด้านหน้าของเราครับผมและนี่คือโครงการดีๆที่จัดร่วมกันระหว่าง
ครับ ครับผม สำนักงานอุทยานการเรียนรู้
TK Park นะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวครับ
ครับผม กระทรวงการต่างประเทศครับ
ครับผมและสถานเอกอัครราชทูตชิลีประจำประเทศไทยในช่วงนี้ทั้งผมและพี่วัดนะครับต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ